รวบลูกชายอดีตกำนันปืนดุร่วมกับพ่อบุกยิงลูกจ้างตัดปาล์มเสียชีวิตหนึ่งรายเจ็บอีกหนึ่งรายกองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกุมนายอัตพลอายุ สี่สิบสอง ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเวียงสะซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือมีเหตุอันสมควรหรือจำเป็นเร่งด่วนจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลไทรทองอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีสืบเนื่องมาจากสวนปาล์มที่เกิดเหตุตั้งอยู่ที่บ้านบางปานหมู่ที่หนึ่งตำบลไทรทองอำเภอชัยบุรีเดิมเป็นของนายอาวุธอดีตกำนันตำบลไทรทองที่ยกให้ลูกชายจำนวน ยี่สิบสาม ไร่ภายหลังลูกชายนำไปจำนองกับธนาคารและถูกยึดทรัพย์ขายทอดตลาดต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเจ้าของรายใหม่ซื้อที่ดินต่อมาจากกรมบังคับคดีและนำพนักงานกรมที่ดินเข้าไปรางวัดที่ดินใหม่แต่ถูกนายอาวุธเข้ามาก่อกวนจนมีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายอาวุธและพวกโดยศาลออกหมายจับข้อหาขับไล่ให้ออกจากที่ดินและเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการจับกุมดำเนินคดีไปแล้วต่อมาเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอาวุธและนายอัตพลซึ่งเป็นลูกชายเข้าไปดูสวนปาล์มดังกล่าวอีกครั้งและพบว่ามีนายลัทพีกับพวกสามคนขับรถกระบะเข้ามาตัดปาล์มอยู่จึงเข้าไปพูดคุยโดยอ้างว่าปาล์มที่ตัดอยู่นั้นอยู่ในเขตสวนของนายอาวุธแต่กลุ่มของนายลัทธีอ้างว่าเจ้าของสวนคนใหม่ว่าจ้างให้มาตัดปาล์มทำให้นายอัตพลไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงได้พูดว่าแบบนี้ก็ต้องยิงกันให้ตายจากนั้นนายอาวุธจึงได้ใช้ปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดที่พกติดตัวมาด้วยยิงใส่กลุ่มนายลัทธีสามนัดกระสุนปืนถูกนายลัทธีที่หัวไหล่ขวาและชายโครงขวาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนนายกิติศักดิ์ถูกยิงที่สะโพกได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนเพื่อนอีกคนวิ่งหนีเอาชีวิตรอดได้ต่อมานายอาวุธได้เข้ามอบตัวพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุโดยยอมรับว่าได้ใช้อาวุธปืนพกสั้นซึ่งได้รับอนุญาตให้มีและใช้ตามกฎหมายและอ้างว่าที่ยิงผู้ตายและผู้บาดเจ็บนั้นเพื่อป้องกันตัวพนักงานสอบสวนจึงได้ปล่อยตัวไปและนัดมาให้พบเพื่อนำตัวไปฝากขังที่ศาลแต่ปรากฏว่านายอาวุธได้ผูกคอตายที่บ้านของตนเองจากนั้นพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับนายอัตพลผู้ร่วมก่อเหตุต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามได้สืบสวนทราบว่านายอัตพลมักจะเดินทางเข้าจังหวัดกระบี่โดยใช้เส้นทางบ้านกอตงอำเภอเขาพนมโดยใช้รถยนต์กระบะยี่ห้ออิซูซุดีแม็กสีเทาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้วางแผนเข้าทำการจับกุมตัวไว้ได้ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชัยบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป